สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาชมโครงการหมู่บ้านพิกัดอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ โครงการนี้นะคะอยู่ในตัวหมู่บ้านบ้านเกษตรพัฒนานะคะ ตัวโครงสร้างของหมู่บ้านจะเป็น SCG ทั้งหลังนะคะ มาดูกันนะคะว่าภายในบ้านแล้วก็ตัวบ้านจะสวยแค่ไหนนะแล้วก็ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ โครงการบ้านสราญสิริ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พิกัดบ้านเกษตรพัฒนา บ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันประตู auto door ค่ะ สะดวกสบายในทุกๆชั่วโมงเร่งด่วนเลยนะคะ แค่เพียงกดรีโมท ไม่ต้องลงมาเปิดประตูเองให้เสียเวลาค่ะ ในส่วนของหน้าบ้านสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่ในตัวบ้านและหน้าบ้านกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ คุณจะพบกับโซนของ Living Room ค่ะ หรือห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ ก็จะพบกับเพดานสูงโปร่งสไตล์นอร์ดิกค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานหรือรับแขกได้เลยนะคะ ห้องโถงกว้างขวางเพดานสูงนะคะ ทำให้มีความรู้สึกว่าบ้านเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นก็จะมีห้องน้ำในตัว มีพื้นที่กว้างขวางให้เลยนะคะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ สายพ่อบ้านแม่บ้านเพลิดเพลินกับการทำอาหารที่ห้องครัวได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เพราะว่ามีประตูกั้นห้องครัวระหว่างห้องครัวกับห้องนั่งเล่นนะคะ ทำให้กลิ่นอาหารไม่สามารถเข้าไปในห้องนั่งเล่นได้อย่างแน่นอนค่ะ ถัดมาก็จะเป็นโซนของหลังบ้านค่ะ คุณลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ ในส่วนของแท้งน้ำปั๊มน้ำนะคะ ทางโครงการของเรานะคะ แถมให้นะคะ โดยโครงการนี้นะคะเขามีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ โครงการนี้นะคะเขาทำเป็นห้องนอนยกระดับสูงขึ้นไปอีก 1 สเต็ปเลยนะคะทำให้ได้อารมณ์เหมือนบ้านชั้นครึ่ง บันไดเล็กๆเป็นไม้นะคะ สไตล์มินิมอลค่ะทำให้สะอาดตา วัสดุ SCG ทั้งหลังเลยนะคะ ในส่วนของห้องนี้จะเป็นห้อง Master Room นะคะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว ส่วนห้องน้ำก็จะมีขนาดกว้างลงตัวค่ะ และห้องนอนเล็กๆนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะ มีฟังก์ชันของพื้นห้องน้ำที่ไม่ลื่นด้วยนะคะ ห้องนี้ ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ จะอยู่ที่ 2.38 ล้านเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ